ทำหมยังไงดีใจบอโอ้ยให้ได้ความเพลินอยากได้บัดเถ่าแล้วพ่อว่าว่าพ่อสิให้เพลนสื่อเครื่องให้แล้วสบัสดีพีน้องงามสาวๆไดีกเป็นมือที่แจ้งเล่นอีกอันเดีวอัน่สาวน้องเลขั้นหึงเล เพื่อเป็นการที่ว่าหาหาไปยังเขาจะเรียว่านักกีฬานเอว่แขวก็เลยใ้รางวัลนิดนิดน้อยคือรถ

มันสมันไม่เลยนมันม,มันเป็นโบโดิสิตอาโอ้เบ่งน้ำมันออใจ มันกิตาเลเลยเนีดี๋ยวตอนรนงกงะ่ันตัวนี้มันยังฮู้จักตัวนี้มันตัวนี้เวลาคมฮ้อนมันมันไไเกี่ยวขึ้นมาตกมเวลามันฮ้อนตกได้มันฮ้อนแล้วม่อนนี่ก็ได้่อ

กันน้องเพือนนะลายลดเนาะปวดตติดนีเนาะเจงชดเลยแนว่นี้มันก็ต้องในของแซมลายๆเนาะเนี่ยของนองของนองแปดหมืนหาของเอื้อยแสนแสนสา นักก็ของนอกอีกลูกสาวหวานใดคือลูกสาวหวานคอยอยู่บอ มีแถมมีผ้าห่มมีกันนอกมีหมอนห้องข่ามีเสื้ออแเนี่ยออเนี่ค่ะมยังอีกว่แถมย่งอีกวา <laughs> nhà của ui bây giờ con lắm này nhà cả Hôn, con không ui con phụ xài thì mà đà cái พี่น้องเอ้ยซื้อขนาดเยอะยอกองเยอกองใจเลยสบายดีส้มอันนนเอาซื้อซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ยังว่าเป็นผู้หญิงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าพอบ้านใดผู้ชายนี่จักมาจีซ้ำใดแหละขนาดไม่ยิ่งยญิงดินของหนัก เมนิ่งทั้งตำบาน 8, <000. S 1> ที่เจา้ากับขึเมนิ่งทั้งเหือดข่อยอยู่<ส>ข<อ>้องนอกข้องนอกกับยังว่าแพ้งพวกแห้งแล้วนอโจักนอกถือแปดหมื่นห้าข้องนอกแต่ว่ามอผอเอือนีกกอแน 34, ้แห้งนักกลัวอีกแสนสามสิบสี่พันบาทแห้งนักกลัวแห้งนักกลัวข้องนอกนี่โอ้โทษดินดินข้องสูงพอเดี๋ยวมาหอด้วกันเลยอ่ะ มนแล้วกระเติ้นอนว่าไปเอาก็มารับสมาชิกใหม่ของเฮาพี่น้องเอ้ึงว่ามันจะเป็นราคาน้อยๆก่อนน้อยๆกะมันมีคุณค่าทางด้านจิตใจพอจะฮุบขี้เหงาก่อนลงเลยด้วยมาถูกบบแม่จอดรถไว้อยู่ในนี่แม่จอดรถไว้ซึ่ง เธอนี่ใส่น้ำหอมน้ำแพงเนี่ยสินะลูกเขาจองเลยนะคะตัวนี้อะไรเขาจองแต่เขามีมาจังจองไว้แต่มือมือไว้ยังมาเอาสิประเทศเอาสิ มาหาบลดล้านนะแม่บอกอ้อมมันดินค้งสูงแหมเอออไรคนอุดท้ายเอาคันควายกระยานเฮี้ยนหมูดลูกอยู่ควายกระยนเฮี้ยนหมูดลูกอยู่บบาไก่บอกอ้อมแปงอะไรกว่า ก็อยากหอได้ใส่ตํอาลูกอยู่จากเถื oh, so Overall, the, ่อนหนึ anyway> Ơ, ่งนี่สอยี่พัดอลลาร์ดลารเขาเตาเอาซื้อเป็นเงินดอลลาร์ดีนั่งใหญ่มารแดเวอือไปเตะต่อเขาหอบน้องเขาใครเด้บอเอารางวันใหญ่แนี่ดนีๆนะรงวัลใหก็รอเว้ยเออใหญ่ก็ของนนองอีกได้นองยังแปดหมื่นป้าย่อ บ้าดินของซูงโผล่เทเจ้าข่อยานนี่คำคุ้นเออสามเท่าเ็นมัดเฉดเนี่ยเนี่ยมันไหมเนี่ยมันแน่นหมดมันเป็นอย่างนี้เออหมดมันแนนหมดมันเป็นอย่างนี้ ไม่อีของโอเล่เป็นเอ็กแม็กเอ็กแม็กสามร้อยคือของโอเล่โอเล่มันล่สองนี่สเลนี่ถึงนี่ไหม ได้กระเจ้กระเจ้ได้ยาไดได้เอได้นางไงแม่ตกเจอได้ไม่โฟเดี๋ยวลองมเาเ่าคับดียนี้าเเทิให้สขาวรดนางไงซื้อใส่คอคใน้าบาท เคอยรด้มีเเชื่อให้เงินเป็นการก็หิวไม่ทิ้ไม่ทอลูกให้แล้วให้ลูกินไ่ัดอีป็นลูกให้จะได้ลบให้มันแหละมันมันกำท่านกำอ่านีฮะกบอ นี่เจ้ากระเฮนเาเก่งงได้มันยุ่งๆลกจักอเลยนะเมีตขอบคุณจ้าทให้ันมือนกแจนาน้ เจ็เอาแพ่มาเสร็เอาคมาคูคะมาดูคูนในแก้วมันแก็งยดไม่ใช่มาใส่ตลอดปลอดใช่ถุงือมาฝากถุงมอสตลอดปลดใช่คะมีโฟเด่นต่างๆเนะเป็นหลักแม่ซบก่าเร็จรออาหนังหาใหม่ยังไงเสร็จเมาฝากอย่างนี้มาคุณรักทางนี้กรเบอร์ปลมันยื โอ้ยแ้นมันเบิร์ดล้มือเถอะตกใช่เลยสูงอีดิใหญ่โอ้ยกขี้อาค่อยฮะเอออรแพ้เซตรถนองน่นะชุเขาไปห่มหุ่น้งเปลียนเจ้าเปลนเ้า้ยนปูนเปลี่ยนเจ้าเยโอ้ยมีเปลยนเจ้า้เฮาเปนอผู้ทีออเาเ ບ່ອນຫັດຈີນນັ້ນແຫຼະເຈົ້າຈາກຜະລິດແຫຼະຈຸກເຂົ້າຮົມບລ ek <laughs> kry